ส่วนเศรษฐกิจติดตลาดนะคะ วันนี้จะพาไปชมแนวคิดของข้าราชการครูท่านหนึ่งนะคะ คิดค้นหาวิธีปลูกผักแบบไม่ใช้สารเคมี จนกระทั่งมาพบวิธีการปลูกผักบนกระบะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมี แต่ว่ายังมีข้อดีอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะการปลูกผักบนกระบะที่ว่านี้นะคะเขาบอกว่าสามารถคืนทุนได้เร็วเพราะว่าพืชผักจะเติบโตได้ดีแล้วก็มีคุณภาพส่วนเรื่องของการตลาดก็ขยายตัวได้ดีด้วยนะคะติดตามจากคุณอรนิตในเศรษฐกิจติดตลาดเลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่มีการประเมินกำลังการผลิตของตัวเองและความต้องการของผู้บริโภคในตลาดแล้วนะคะในที่สุดอาจารย์ประเสริฐเกิดลบข้าราชการครูก็ตัดสินใจลงทุนสร้างกระบะเพื่อที่จะปลูกผักขายเป็นร้อยๆกระบะเลยนะคะเพราะเห็นว่ามีโอกาสที่จะเติบโตเป็นธุรกิจสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ
สี่หลุม มันก็ได้104 ต้น
ลองถูกลองผิดกันมาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะสำหรับการค้นหาวิธีการที่เหมาะสมเพื่อที่จะปลูกผักปลอดสารให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลควบคู่กันไปนับตั้งแต่การทดลองปลูกบนดินปลูกในตะกร้าจนกระทั่งในที่สุดอาจารย์ประเสริฐเกิดลบข้าราชการครูที่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีก็พบว่าการปลูกผักบนกระบะที่มีหลังคาพลาสติกโปร่งแสงเป็นวิธีการที่ดีที่สุด
แต่ถ้าหากว่าเราหว่านไปไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างบางผลบ้างอะไรบ้างอาจจะมีมดขบบ้างอะไรบ้างแล้ววัน นะฮะไปข้างล่างแต่เราก็ล้าง น้องจริงๆก็ทำเหมือนคนเดียวนะ เพราะมันไม่ยากคุณเหม่ออะไรก็แล้วแต่
อาจารย์ประเสริฐบอกว่าแต่ละกระบะจะประกอบด้วยโครงเหล็กพลาสติกชนิดโปร่งแสงคลุมเป็นหลังคาและตะข่ายรองวัสดุปลูกรวมคิดเป็นเงินมูลค่าประมาณ
นะ น้ำมัน แต่น้ำเนี่ยมันในลักษณะบางทีเสียทั้งแปลงเลย ถ้ามันเสียก็เสียไป
10,000 บาทและสามารถใช้งานได้ประมาณ 3 ปีจากนั้นก็เปลี่ยนเพียงแค่พลาสติกและก็ตะข่ายนะคะส่วนวัสดุที่ใช้ปลูกจะผสมจากเศษวัสดุหลายๆชนิดค่ะทั้งน้ำหมักชีวภาพมูลสัตว์และเศษใบไม้ซึ่งอุดมไปด้วยธาตุอาหารที่พืชต้องการและยังมีความร่วนซุยสามารถป้องกันมดที่จะมากัดกินเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไปและกำจัดวัชพืชได้ง่ายต่างจากการปลูกบนพื้นดินค่ะ
คือคนอายุ สูงมาเขามา ร่วมกำลังใจด้วย ในหลวงก็ไม่ได้บอกว่า 100 ฟุต แต่ผมสภาพของดินตอนนั้นก็คือดินแข็งแล้วก็เอาปุ๋ยหมักคือเราจะทำปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่ลงไปคราวนี้ไอ้พวกปุ๋ยหมักเนี่ยพวกนี้มันเป็นสารอินทรีย์ พวกมดพวกปลวกพวกนี้มันก็ขึ้นมาเพื่อกินพวกนี้แล้วก็ทำรัง ทำรังคราวนี้ผักของเราเนี่ยก็เลยโทรมตรงด้วยแมลงพวกนี้แล้วก็ วัชพืชก็ขึ้นมาก เราถอนก็ไม่ค่อยออกเพราะมันแน่นพอเราใช้วัสดุปลูกพวกนี้เป็นวัสดุที่มันมีพรุนมันมีความพรุนของมันก็คือเราถอนวัชพืชได้ง่ายถ้ามันมีแต่มันไม่ค่อยมีนะครับสองก็คือพวกมดพวกปลวกที่ว่าเมื่อกี้ มันก็ไม่ค่อยมีนะครับคือมันจะบอกมันไม่มีก็ได้เพราะมันไม่ขึ้นมา
อาจารย์ประเสริฐยังบอกอีกด้วยนะคะว่าการยกแปลงปลูกให้สูงขึ้นยังช่วยให้ทำงานได้สะดวกด้วยเพราะว่าไม่ต้องลุกนั่งให้ปวดหลังและทำงานได้รวดเร็วกว่าแปลงปลูกบนพื้นดินจึงประหยัดแรงงานได้มากกว่า
ตู้แช่ของเรา
อย่างฟาร์มของอาจารย์ประเสริฐที่มีอยู่ประมาณ100 กระบะนะคะก็ใช้แรงงานเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ
แล้วใครมา ทานอาหารร้านเราก็สามารถซื้อ เอาจานพอ
ส่วนพืชที่ใช้ปลูกก็สามารถปลูกได้ทุกชนิดแต่จะเน้นผักกินใบสำหรับรับประทานเป็นชุดสลัดผักบางตัวก็ปลูกชนิดเดียวกันบนกระบะได้แต่บางชนิดก็จะมีแมลงรบกวนนะคะอาจารย์ประเสริฐจะใช้วิธีการปลูกร่วมกับผักที่มีกลิ่นฉุนเพื่อขับไล่แมลงโดยไม่ต้องใช้สารเคมีฉีดพ่น
แกงนะ ต้องมาอาสาทดลอง เพราะว่า อย่างน้อยๆก็คือ คนที่ ผักใบพวกนี้เป็นผักจีนนะฮะส่วนใหญ่แล้วแมลงชอบเพราะมันอ่อนนะฮะแมลงที่ทำลายผักนะครับพวกหนอนด้วยผักพวกนี้นะฮะชอบคราวนี้เราพอปลูกพวกนี้นะฮะพวกผีเสื้อกลางคืนมันได้กลิ่นพวกนี้มันจะไม่ค่อยมาลงมาทำลาย
คือผักชีฝรั่งมีกลิ่นฉุน
ครับผมใช่ ช้าค่อยใส่ช้าช้ามากๆ
ส่วนการให้น้ำผักจะให้เพียงวันละครั้งเนื่องจากแปลงปลูกมีพลาสติกโปร่งแสงคลุมช่วยให้น้ำระเหยน้อยกว่าการปลูกกลางแจ้ง
อันนี้ ถอนเลยครับถอนเลย เพราะว่า แพง
คิดเป็นค่าไฟในการสูบน้ำใต้ดินขึ้นมารดผักประมาณเดือนละ300
ก็ตีแค่วันละ 10 กว่าบาท
บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนช่องทางการขายในขณะนี้ก็จะขายตรงให้กับผู้บริโภคตามตลาดนัดในท้องถิ่น
200 กว่าบาท เฉพาะ อันนี้ใบมะเรียกมะละกอกินใบ
แต่เร็วๆนี้ก็จะมีการเปิดหน้าร้านควบคู่กันไปด้วยเพราะลูกค้ามีจำนวนมากขึ้นจากการบอกต่อๆกันค่ะ
ครับผมจะทำสลัด หนม พวกไอ้คือจะพยายามใช้สิ่งที่เราปลูกตอนนี้ทุกวันนี้ไม่พอนะครับ ตอนนี้ที่มันไม่พอผมจึงจะต้องจัดการใหม่ว่าเพื่อให้ผักของเราเนี่ยมี คนที่มาถึงเนี่ยต้องมีผักซื้อ ไม่ใช่มาแล้วมีบ้างไม่มีบ้างมีบ้างไม่มีบ้างเพราะนั่นบางทีเนี่ยเขามาไกลฮะลูกค้าผมมาจากที่ไกลๆคนที่สนใจเรื่องสุขภาพเขาจะมา หลายๆที่บางทีเขาผ่านมาเขาก็มาซื้อบางทีมาขับรถจากกรุงเทพมาซื้อที่นี่
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้นะคะอาจารย์ประเสริฐก็ยังเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าไปศึกษาดูงานได้นะคะเพราะถือเป็นการทำการเกษตรที่ยั่งยืนเนื่องจากมีต้นทุนต่ำปลอดภัยต่อผู้บริโภครวมถึงเกษตรกรผู้ปลูกเองอีกด้วยค่ะ
ใช้เมล็ดครับ ใช้เมล็ด หม้อแกง
เห็นแนวความคิดแบบไหนมาหรือว่าเรามาทดลอง
ทดลองเอง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่ต้องการจะมีอาชีพเสริมหรือว่าสำหรับท่านที่เกษียณอายุการทำงานแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานค่ะและอยากมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ทำแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ด้วยการปลูกผักแบบนี้ก็ถือว่าเหมาะจริงๆค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุก็ทำได้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานมากและที่สำคัญนะคะมีความสุขค่ะเพราะว่าได้อยู่กับพืชผักสีเขียวๆค่ะ